KTM Duke สามร้อยเก้าสิบ คือรถเนกเก็ตไบค์สายสปอร์ตที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย ด้วยดีไซน์ที่ดุดันแตกต่าง และสมรรถนะที่โดดเด่นเกินคลาสทำให้รถคันนี้กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งความแรง ความคล่องตัวและสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ตั้งแต่แรกเห็น KTM Duke สามร้อยเก้าสิบ ให้ความรู้สึกสปอร์ตทันทีด้วยไฟหน้าเลดทรงแหลมคมแบบเฉพาะตัวเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูแข็งแรง ดิบและทันสมัยโครงสร้าง trellis frame สีส้มอันเป็นเอกลักษณ์ช่วยเพิ่มความดุดันและยังทำให้รถดูเหมือนรถแข่งจากสนามจริง ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดแต่ให้ภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งและพร้อมลุยทุกเส้นทาง หัวใจหลักของ Duke สามร้อยเก้าสิบ คือเครื่องยนต์ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี สูบเดียวระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังแรงและการตอบสนองที่ฉับไว การเร่งเครื่องทำได้ทันใจตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบกลาง ทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัวมาก และเมื่อออกนอกเมืองรถก็ยังให้ความสนุกและแรงดึงที่เร้าใจ เครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน แต่ยังคงความสปอร์ตแบบ เค ที เอ็ม ไว้อย่างครบถ้วน ระบบช่วงล่างของ KTM Duke สามร้อยเก้าสิบ ถือว่าโดดเด่นมากโช้คหน้าแบบ Upside-Down และโช้คหลังที่เซ็ตมาอย่างดีช่วยให้การควบคุมรถมีความมั่นคง เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจและให้ความรู้สึกแน่นแม้ใช้ความเร็ว ระบบเบรกมาพร้อมดิสเบรกหน้าหลัง และระบบ เอ บี เอส ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกกระทันหัน ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ ท่านั่งของ Duke สามร้อยเก้าสิบ ถูกออกแบบมาให้ขี่สนุกแฮนด์กว้างควบคุมง่ายตำแหน่งเบาะและที่วางเท้าให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติ ไม่เมื่อยง่ายแม้ต้องขี่เป็นเวลานานหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์เกียร์และข้อมูลการขับขี่ต่างๆอย่างชัดเจน อีกหนึ่งจุดเด่นของ KTM Duke สามร้อยเก้าสิบ คือบุคลิกของรถที่เหมาะกับทั้งมือใหม่และผู้ขับขี่ที่มีประสบการณ์ รถคันนี้ให้อารมณ์การขี่ที่สนุก ดิบและตรงไปตรงมาน้ำหนักเบาทำให้ควบคุมง่ายแต่ยังคงให้พลังและความเร้าใจในทุกครั้งที่บิดคันเร่ง โดยรวมแล้ว KTM Duke สามร้อยเก้าสิบ คือเนเก็ตไบค์ที่รวมเอาดีไซน์ดุดัน สมรรถนะเร้าใจและเทคโนโลยีทันสมัยไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถสไตล์สปอร์ตที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน และยังให้ความสนุกทุกครั้งที่ออกขอ